ถามมุมมองต่อตลาดคริปโตในภาพรวมบ้าง ว่าเหตุการณ์นี้มันกระทบกับตลาดคริปโตในวงกว้างยังไงบ้างคะในมุมมองคุณหนึ่ง
อ่าต้องบอกว่าคือ ผมมองว่าคือเหตุการณ์นี้มันมันเขาเรียกว่าไงครับมันทำให้ Hype ลดลงไปเยอะในส่วนของตัว DeFi นะครับผมแล้วก็ เขาเรียกว่าครับทำให้คนตระหนักแล้วครับว่าคือการที่เอา Luna หรือเอา Ether ไปฝากแล้วก็ได้เหรียญ B Luna หรือ B Ether มาแล้วก็เอาไปฝากเพื่อจะเอา Anchor อะไรพวกนี้ครับคือสุดท้ายแล้วต่อให้มันดอกเบี้ยที่บอกว่าคือ สิบเก้าจุดห้า หรือตอนหลังจะลดมา สิบแปด อะไรก็ตามแต่ตรงนี้ครับ ทำให้ผมว่ามันจะเป็นภูมิคุ้มกันของคนในอนาคตเนี่ยนะครับผมหมายว่าคือเขาจะมีภูมิคุ้มกันมากขึ้นจากจากเหตุการณ์ตรงนี้นะครับว่าคือต่อไปถ้าจะลง โปรเจกต์หรือเข้าไปซื้อเหรียญอะไรเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนกับว่าคือตามเพื่อนหรือฟังเพื่อนหรือ ตามคนอื่นที่บอกอะไรตรงนั้นนะครับผมแล้วนะครับผมเพราะว่าคือจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาทำให้เขาเองได้ประสบการณ์โดยตรงนะครับผมแต่ว่าคือผมก็ต้องบอกว่าคือผมก็ต้องเสียใจกับคนที่เขาเรียกว่าครับ เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่สามารถที่ทำให้เหมือนกับว่าคือกลับมาได้ยากนะครับผมอย่างที่เราเห็นข่าวก็คือแบบมีคนเอ่อเขาเรียกว่าครับอยากจะฆ่าตัวตายนะครับผมผมก็มองว่าคือตรงนี้ก็ช่วงนี้ก็คงต้องให้กำลังใจคนเหล่านี้เยอะๆนะครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับถ้าเราจะยังอยู่ในในตลาดนี้ การที่มีคำแนะนำจากคนที่เคยเทรดมาก่อนแล้วก็ให้คำแนะนำในเรื่องของใช้เงินเย็นในการเทรดอะไรตรงนั้นนะครับก็น่าจะต้องฟังไว้บ้างนะครับผมเพราะว่าอย่างน้อยคือคำแนะนำเหล่านี้มันก็เป็นประโยชน์ในช่วงเวลาที่เราเขาเรียกครับ เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้นะครับผมก็ก็มองว่าคือมันน่าจะเป็นประมาณนี้ครับ
คุณหนึ่งมองว่ามันจะเป็นตลาดหมีอย่างนี้อีกยาวนานไหม มันจะมีปัจจัยอะไรที่จะมากระตุ้นตลาดให้แบบให้สดใสขึ้นได้บ้างคะ
โอ้โห ผมผม อย่างที่อาจารย์ตามพูดครับคือว่าเฟด วันนี้พาเวลเพิ่งเพิ่งออกมาพูดเลยครับว่าคืออาจจะไม่เขาไม่ได้รับประกันว่าจะเป็น soft landing นะคือมันอาจจะเป็น hard landing เลยก็ได้เนี่ยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วคือการที่เขาไม่ได้มารับประกันว่าคือมันจะเป็น soft landing เนี่ยแต่เขาพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดนั่นหมายความว่าคือมันอาจจะเป็น hard landing และพอมันเป็น hard landing เนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบต่อราคาคริปโตโดยตรงแบบรุนแรงก็ได้นะครับผมซึ่งตรงนี้เราก็ต้อง ระมัดระวังไว้ด้วยครับเพราะว่าตอนนี้เขาก็ส่งซิกมาให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมเราเองก็ต้องหาวิธีรับมือว่าคือถ้าพรุ่งนี้มันลงไปอีกจะจะยังไงต่อนะครับผมเพราะว่าคือไลลี่ที่มันจะลงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงครับ
ค่ะ โอเค ดังนั้นช่วงนี้ก็ยังลงทุนอย่างระมัดระวังกันอยู่นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ กลับมาที่อาจารย์ตามนะคะ อันนี้ขออนุญาตถามเพิ่มเติม เพราะว่าเป็นเรื่องของมุมมองนะคะ เรื่องของตลาดคริปโต คนมักจะเปรียบเทียบกับหุ้นเทคค่ะ อาจารย์ตาม อ่า บอกว่ามันจะไปทิศทางเดียวกัน ส่วนตัวอาจารย์ตั้มมองว่าสองอย่างนี้มันไปทิศทางเดียวกันจริงไหม
ใน cycle นี้ ผมมองว่าไปทิศทางเดียวกัน เพราะว่าในคริปโต เราลงทุนกับอะไรนะเราลงทุนกับโปรเจกต์เทคโนโลยี เราลงทุนกับเนี่ยไม่ว่าจะเป็น DeFi GameFi เอ็น เอฟ ที อะไรต่ออะไรเป็นโปรเจกต์ที่โฆษณาแล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะอาจารย์
ครับ
ค่ะ แพรไม่แน่ใจว่าแพรเป็นคนเดียวหรือเปล่าคะ
มีอะไรเอ่ย
เสียงอาจารย์สะดุดค่ะ คุณหนึ่งเป็นไหมคะ?
อ๋อเมื่อกี้สะดุดไหมฮะ
เป็นอยู่ครับ เป็นอยู่ครับ มันกระ มันกระตุกครับ
เอ่อตอนนี้น่าจะเป็นไมค์ค่ะอาจารย์ตั้ม
เป็นอยู่ตอนนี้ดีขึ้นไหม
ไม่ค่ะ เสียงเร็วเลยค่ะ
อ่าฮะ อ่าปกติหรือยังฮะ
ไม่ครับ
ตอนนี้
ไม่ไม่
ไม่ครับ
ไม่เลยเนาะ
มันกระตุกครับ มันกระตุกครับ
เดี๋ยวผมลองออกแล้วเข้าใหม่ดูรู้สึกช่วง หลัง StreamYard มันช็อตบ่อย
ได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวระหว่างนี้เราไปให้อาจารย์ต่อใหม่ก่อนนะคะ เสียงอาจารย์กระตุก อ่า งั้นกลับมาถามคุณหนึ่ง ตอนนี้มีคนดูเราประมาณ สองพันแปดร้อย ท่านนะคะ เชื่อว่าคนดูในที่นี้ต้องการกำลังใจ อะ
ครับ
ต้องการวิธีการจัดการตัวเองว่า เอ๊ะ เราต้องมี mindset ยังไงกับการลงทุนในช่วงนี้ แล้วก็จะบริหารการจัดการเงินยังไงในตลาด Crypto ในช่วงนี้ค่ะ
ครับ ก็ เอ่อ ผม ผมก็ยังยืนยันอยู่ดีครับว่า อ่า ช่วงนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็เก็บเงินสดไว้นะครับผม เพราะว่าเราต้องไม่ลืมว่าในส่วนของตัว อ่า โควิดเอง ถึงแม้ว่าสถานการณ์มันจะยังดีขึ้น แต่ว่าเขาเรียกว่าไงครับ มัน มันยังไม่ได้กลับมา fully ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพราะฉะนั้นคือถ้าเราต้องมีเงินบางส่วนเอาไว้ใช้เนี่ย ก็ ก็ควรที่จะเก็บไว้ด้วยในส่วนของตัว cash นะครับผม แล้วก็ ส่วนที่สองเนี่ยก็คือว่า ถ้าเงินที่เอามาลงทุนณช่วงนี้นะครับ คือถ้าเป็นเงินที่เป็นเงินร้อน หรือเงินที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยครับ ก็ ก็ไม่ควรที่จะเอามาลงทุนในช่วงนี้ เพราะมันเป็นในส่วนของตัว bearish หรือเป็นตลาดขาลงอยู่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นก็คือควรที่จะเก็บ เก็บไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะรอเขาเรียกครับ ค่อยรอดูก่อนว่าคือเรา เราสะดวกเงินตรงนั้นจะลงทุนเมื่อไหร่นะครับผม แล้วก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยครับ ผมมองว่าในส่วนของตัวตลาดตรงเนี้ยมันเขาเรียกว่าไงครับ คือถ้าจะ ถ้าจะยังอยู่ในตลาดตรงนี้ต่อไปนะครับผม การที่ศึกษาข้อมูลใช้เวลาตอนนี้ครับ ตอนที่มันเป็นขาลงเนี่ย ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมในเชิงของ fundamental อะครับ มันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับผม เพราะว่าแต่ก่อนตอนที่มันเป็นขาขึ้นเนี่ยไปลงอะไรมันก็ขึ้น อะไรไปลงอะไรมันก็ขึ้นหมดนะครับผม แต่พอมันลงเนี่ย มันจะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ ที่เราจะหาความรู้เพิ่มเติมนะครับผม เพื่อให้ถ้ามันกลับมาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามีความรู้เพียงพอที่จะเขาเรียกว่าป้องกันเหตุการณ์ซ้ำเดิมได้นะครับผม หรือเหตุการณ์ใหม่ๆที่มันมีความเสี่ยงที่มันมี red flag ได้นะครับผม จากการที่เราเก็บความรู้ณช่วงเวลานี้ไว้ครับ
ใครไม่อยากพลาดสาระความรู้เรื่องลงทุนดีๆที่ทันโลก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ทันโลกกับ Trader KP ด้วยนะคะ